สวัสดีเพื่อนๆนะฮะก็วันนี้ผมพาเพื่อนๆมาที่ซอยอารีสัมพันธ์ซอยห้าวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูว่าร้านประจำที่ผมมาซื้อเสื้อผ้าเนี่ยคือร้านอะไรถ้าใครหลายๆคนจำได้เนี่ยผมจะเห็นว่าผมมีผลิตภัณฑ์ของร้านนี้หลายชิ้นมากๆซึ่งร้านนี้ก็คือร้านชื่อ The Decorum นะครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูแบรนด์ที่ผมสนใจแล้วกันอาจจะไม่กี่อย่างเดี๋ยวตามไปดูกันเลยข้างในว่ามีแบรนด์อะไรบ้าง ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในร้าน The Decorum แล้วนะฮะ ร้าน Decorum ก็จะเป็นร้านที่นำเอาเสื้อผ้าเนี่ยมาจากทั่วโลกเลย จะเป็นแบรนด์ที่ค่อนข้างที่เขาแบบ select มาแล้วว่าเป็นแบรนด์ที่ดีมีคุณภาพอะเนาะ ก็ไล่ไปตั้งแต่เสื้อเชิ้ตแล้วก็กางเกงทั้งสูทแจ็คเก็ตก็คือร้านเขาจะมีหมดรวมถึงเนคไทด้วยนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญเลยก็จะมีร้าน The Shoe Room อยู่ข้างบน ก็จะเป็นแบรนด์ที่แบบรวมแบรนด์รองเท้าหลายๆแบรนด์จากทั่วมุมโลกมาเนี่ย แต่ว่าวันนี้เดี๋ยวผมจะไล่พาเพื่อนๆมาดูเลยว่าแต่ละราวเนี่ยเขามีเสื้อผ้าอะไรบ้างแล้วเป็นแบบไหน ปกติถ้าผมจะมาซื้อเนี่ยผมก็จะเลือกซื้อที่เป็นเสื้อเชิ้ตทรงออกฟอร์ดอย่างเงี้ยฮะ ครับผมอีกราวหนึ่งเลยกันก็เป็นแบรนด์เสื้อโปโลของฟรุยก็เป็นแบรนด์จากเกาหลีแต่ตัวนี้เป็นผ้า knit นะครับก็สำหรับเสื้อเชิ้ตที่มันเป็นผ้า knit เนี่ยผมว่ามันมองว่ามันเอามา match มัน match กับพวกแจ็คเก็ตเนี่ยมันจะออกมาสวย ซึ่งผมคิดว่าถ้าใครกำลังตามหาเสื้อโปโลดีๆสักตัวหนึ่งเนี่ยแบรนด์ฟรุยจากเกาหลีเนี่ยก็น่าจะเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมสำหรับเพื่อนๆนะครับหลายๆคนถ้าใครอยากอยากได้นะ ต่อมาก็เป็นแบรนด์เอ่อที่เห็นเป็นลายแบบลายทางนี่ก็เป็นของ Drake นะฮะก็เป็นแบรนด์แบบประเทศอังกฤษแต่ที่ผมอยากให้เพื่อนๆดูเลยก็ของทางร้าน The Decorum เนี่ยแกก็จะทำเสื้อยืดคุณภาพดีลองมาดูที่ร้าน The Decorum ได้นะครับเพราะเขาก็มีแบรนด์ของตัวเอง แล้วก็เขาก็มี choice ให้คุณเลือกหลายอย่างนะเพราะว่าจะเป็นผ้าทั้งเป็น cotton ทั้งเป็น knit ส่วนตัวผมเนี่ยผมจะชอบชอบผ้าที่มันเป็น knit เพราะว่ามันจะใส่สบาย สอง แล้วเวลาใส่เนี่ยค่อนข้างมันจะค่อนข้าง fitting มันเข้ารูปกับตัวเราแต่ถ้าวันนี้ที่สีที่ผมจะมาซื้อก็จะเป็นตัวนี้เป็นสีเนื้อ เพราะผมมองว่าถ้าเป็นเป็นสีเนื้อเนี่ยมันสามารถแบบมัน mix and match กับอะไรหลายๆอย่างทั้งแจ็คเก็ตไม่ว่าจะเป็น sport jacket หรือว่าจะเป็น safari jacket ว่าตัวนี้ก็สามารถนำมาใส่ได้ในหลาย ๆ โอกาสครับผมก็มาต่อกันที่item ใหม่ล่าสุดของทางร้าน Decorum นะฮะเห็นเขาบอกว่าเพิ่งเอามาลงเลยเป็นของแบรนด์ Drake Drake ก็เป็นแบรนด์อังกฤษนะครับทำเกี่ยวกับพวกเสื้อผ้า sartorial Drake ต้องบอกว่าแกของเขาเนี่ยจะเน้นเป็นสไตล์พวกแบบ preppy หน่อยอเมริกันหน่อยๆ อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็นี่ก็เป็นรองเท้าก็เป็นของ Drake เหมือนกัน น่าจะเป็นหนังกลับ
เคยมีแบรนด์นี้หรือยัง
มีแล้วครับ ส่วนมาก Drake เนี่ยถ้าผมจะซื้อก็จะเป็นเน็กไทของ Drake นะ แต่ไม่แน่ใจว่าที่นี่ที่นี่มีหรือเปล่า ก็เดี๋ยวพามาดูเน็กไทก่อน ก็จะมีทั้งลายขวางหรือเป็นลาย stripe ใช่ไหมฮะ แล้วก็เดี๋ยวไปเป็นลายลายน้ำเป็นลายเพสลีย์แล้วก็รวมถึงจะเป็นเป็นพวก knit ก็มีนะ แต่ว่าเท่าที่ดูแล้วก็มีเน็กไทให้เลือกได้หลากหลายดีนะครับจะเหมาะตามการใช้งาน ถ้าใคร ต้องการเนคไทสวยๆผมว่าร้านนี้ก็ตอบโจทย์อยู่แล้วเพราะว่าดูจากจำนวนของเนคไทเขาแล้วก็มีให้เลือกเยอะพอสมควร
แล้วปกติพี่ทักใส่บ้างไหมคะเนคไท
ไม่ค่อยได้ใส่ครับนอกจากว่าจะเป็นงานแต่งหรือว่าถ้าเป็นงานที่ formal มากๆเนี่ยผมก็จะใส่ก็ให้ผมเลือกนะ ผมจะเลือกเป็นลายเป็น stripe อย่างเงี้ยนะฮะเป็นลาย stripe ซึ่งผมว่ามันใส่ง่ายกับเสื้อสีเสื้อเชิ้ตสีขาวหรือแม้กระทั่งเป็นเสื้อเชิ้ตสีน้ำเงินก็แล้วแต่แต่ว่าถ้าให้เราดู look แบบแฟชั่นนิดๆเราจะเลือกเป็นลายเป็นลายน้ำหรือเป็นลายเพสลีย์ก็คือเป็นลายแบบอย่างเงี้ยผมก็อธิบายมันไม่ถูกนะว่าเป็นลายแบบไหนแต่ก็ค่อนข้างแบบมันทำให้คุณเนี่ยมันดูมี look ที่มันมากขึ้นมีลูกเล่นมากขึ้นดูเป็นคนสนุกมากขึ้นไม่ดูน่าเบื่อ ครับผมเดี๋ยวมาต่อกันที่รองเท้านะครับที่ร้าน The Decorum เนี่ยก็จะมีรองเท้า sneaker ที่ผมคิดว่ามันเป็นแบรนด์ที่ดีนะและราคามันก็ไม่ได้แพงมากด้วยสำหรับใครหลายคนที่กำลังแบบเหมือนมองหารองเท้าสีขาวอยู่คุณภาพดีผมแนะนำเป็นรองเท้าของเนี่ยฮะ ซี คิว พี ผมก็คิดว่ารองเท้า ซี คิว พี เนี่ยจะเป็นรองเท้าที่เป็นเนื้อหนังคนที่มีคุณภาพดีนะแต่ว่าไม่แน่ใจว่าทำมาจากประเทศอะไรถ้าใครที่กำลังลองหา sneaker สีขาวหรือว่าสีอื่นๆก็แล้วแต่ที่เป็นราคาเริ่มต้นประมาณหมื่นนิดๆแต่ว่าทีเนี้ยสุดท้ายแล้วอยู่ที่ความชอบแต่ผมก็เลยบอกว่าอยากให้มาลองดูว่าใส่พอดีไหมใส่สบายไหมเดี๋ยวก็ลองดูนะครับรองเท้าคู่นี้ ซี คิว พี ผมว่าไม่ผิดหวังสำหรับ sneaker เดี๋ยวตอนนี้ผมกำลังเชิญแขกคนสำคัญมาแล้วแหละว่าให้อธิบายถึงราวเสื้อผ้าตรงนี้นะฮะแล้วก็รวมถึงราวข้างล่างก็ทั้งกางเกงทั้งเสื้อแจ็คเก็ตอะไรต่างๆนานาเนี่ยก็สวัสดีครับพี่กาย
สวัสดีครับผมสวัสดีครับน้องทักครับ
สวัสดีครับผม ครับผมอยากให้พี่กายเนี่ย
ครับผม
อธิบายถึงว่าร้านพี่เนี่ยมันมีบริการรับตัดตัดสูทด้วยใช่ไหมฮะของทาง
ใช่ครับใช่
แบรนด์อิตาลี
ใช่แบรนด์แบรนด์แบรนด์เป็นแบรนด์ของเกาหลี
ชื่ออะไรนะพี่ ไม่เอาไม่แบรนด์เกาหลี
แบรนด์เกาหลีเป็นแบรนด์ชื่อ Casa del Sarto แต่ว่า pattern ในการตัดเขาเนี่ยเป็นสไตล์อิตาเลียนอะไรเงี้ยนะครับ
ครับ
แล้วก็เรื่องของคุณภาพงานมืออะไรต่างๆเนี่ยก็ถือว่าเรียกว่าใช้ได้
ครับ
pattern ก็ใส่เข้าคนไทยสวย ส่วนมากจริงก็เป็น ready to wear แล้วก็เราก็มีเป็น made to measure ด้วย
อยากให้พี่กายพูดถึงกางเกงตัวนี้หน่อยเพราะว่ามีคนเขาถามกันมาเยอะมากๆเลยสำหรับตัวไอ้แบรนด์เอชิเซนยาครับ
อืม ครับผม
ว่ามีลักษณะเด่นยังไงเป็นแบบเป็นของประเทศอะไรอะไรอย่างเงี้ยฮะ
Echizenya เนี่ยมันเป็นแบรนด์กางเกงแบบ slack classic ทุกตัวเนี่ยทำที่ญี่ปุ่นหมด แล้วก็เรื่องของงานฝีมือเรื่องของงานเออเป็นงานเอ่อเรื่องของ production งาน make เนี่ยก็ถือว่าคุณภาพค่อนข้างดี
ครับ
นะครับผมถ้าเราดูได้เนี่ยรายละเอียดตัวหนึ่งเริ่มต้นที่แบบ
ราคาประมาณเท่าไหร่ ตัวนี้
เจ็ดพัน แปดพัน บาท
เจ็ดพันราคาถือว่าราคาที่ค่อนข้างดี
ถ้าเราดูพวกลายนี่ดูการทำข้างในเนี่ยถือว่าคืองานก็จริงๆก็ก็เหมือนงาน tailor ในเมืองไทยพอใช้ได้เหมือนกันเนี่ยนะครับผมคือจริงๆแล้วมันก็เป็นเป็นงานที่ใช้ได้แล้วก็
ครับผม
pattern เองก็ค่อนข้างสวยคือใส่แล้วมันแบบเป็นสไตล์ที่ร้านเราค่อนข้างชอบเหมือนกันก็คือว่า
ครับ
เข้ารูปแต่ว่าไม่ได้แบบติ้วแล้วก็เหมือนกับทิ้งตัวน้ำหนักทุกอย่างเนี่ยมันก็ดูดีด้วยนี่ก็เป็น
ครับผม
item item ที่ที่
ควรจะมี
ควรจะมีแล้วก็เป็น item หรือว่าเป็น
<laughs> ควรจะมี
item ที่ขายดีแล้วรู้สึกว่ามันพอดีมันสวยพอดีอะไรเงี้ยครับ
ครับพูดถึงนี่ขายดีเนี่ยที่ผมเนี่ยผมกล่าวไปเมื่อกี้นะฮะว่าอยากจะถามพี่กายเหมือนกันว่าปกติเนี่ยลูกค้าใหม่แล้วกันลูกค้าใหม่ที่ไม่เคยมาร้าน The Decorum มาก่อนเนี่ย
ครับ
ส่วนมากเขาจะมาเลือกซื้ออะไรครับ
ส่วนมากก็จะมาซื้อพวกเสื้อเชิ้ตแล้วก็กางเกงกางเกงแล้วก็รองเท้าจริงๆร้านเราเนี่ยเหมือนทุกคนจะต้องรู้เป็นร้านสูทแต่จริงๆอะจริงๆเราเราตัดเสื้อผ้าเราค่อนข้างตัดน้อยจริงเพราะว่าจริงๆเราแบบเราไม่ได้เราเราเรามีตัดบ้างแต่ว่าจริงๆส่วนมากที่ลูกค้าที่เข้ามาปุ๊บเนี่ยเขาก็จะดูพวกไอ้ตัวพวกเสื้อเชิ้ตสำเร็จรูปอะไรเงี้ยส่วนมากก็ถ้าลองปุ๊บสามารถซื้อกลับไปได้เลยอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ ครับ ครับ ซื้อมาได้เลยอือฮึ
แล้วก็อีก core หลักของร้านจริงก็คือข้างบนที่เป็นรองเท้า
ข้างบนเป็นชูรูม
Shoe Room ซึ่งซึ่งเราก็มี selection รองเท้าที่
ค่อนข้างหลากหลายนะ
ก็หลากหลายถือว่าหลากหลายในไทยแล้วก็หลากหลายในใน
ครับ
Southeast Asia เราก็ถือว่าเราเราก็หลากหลายเหมือนกันเพราะว่าถ้าใน
ไม่เชื่อ
Southeast Asia เราเป็นเจ้าเดียวที่เรามี Crockett and Jones ด้วยอะไรเงี้ยซึ่งมีมีก่อนชาวบ้านเขาใช่ซึ่งเราก็ได้มาแล้วก็ถือว่าแบบเป็นสิ่งที่เราค่อนข้างภูมิใจเหมือนกันคือว่าเรามี
ครับอ๋อเหรอฮะเจ้าเดียวเลยใช่ไหมฮะ
shoe selection ที่ค่อนข้างโอเคอะไรเงี้ยครับ
ครับพี่กายขอบคุณมากครับพี่กายก็
ได้ครับผม
เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเนี่ยเชื่อว่าเพื่อนๆเนี่ยอยากจะเห็นว่า item ในแต่ละร้านเนี่ยในแต่แต่ละชิ้นที่ผมหรือกับพี่กายกล่าวมาเนี่ยนำมา mix and match แล้วเนี่ยหน้าตาจะออกมาเป็นอย่างไรวันนี้ผมจะให้พี่กายลองลอง match look ให้ผมสัก look หนึ่งเป็น look ออกไป
ได้
hang out กันข้างนอกอะไรเงี้ยหรือไปดินเนอร์อะไรก็ได้
ครับผมได้ได้ได้
เดี๋ยวให้พี่กายเขาลองลองลองเปลี่ยน look ให้ผมดูว่าจะออกมาเป็นแบบไหนนะฮะงั้นเดี๋ยวรอติดตามกันดู
ได้
ครับก็เสร็จลงไปแล้วนะฮะกับการเปลี่ยนลุคให้ผมโดยพี่กายก็พี่กายช่วยอธิบายลุคผมหน่อยผมไม่ค่อยชินเลยปกติผมไม่ค่อยได้ใส่กางเกงยีนนะ
ได้ ใช่ใช่คือพี่ดูแล้วแบบดูแล้วแบบเออไม่เคยยังไม่เคยเห็นน้องทักในในในรูปแบบยีนอะคือเดาว่าเออต้องให้ลองยีนของร้านเราสักหน่อยเพราะว่า
ครับ ครับ
เพราะว่ายีนตัวนี้มันก็เป็นยีนที่เราค่อนข้างแบบทำเอวมาค่อนข้างสูง
อือฮึ
แล้วก็ขามันก็ขาค่อนข้างที่จะแบบเอาจริงก็จะออก taper หน่อยๆแต่ว่าไม่ได้มากเกินไปจนแบบ
ครับ อือฮึ
เออแหวนเกินไปอะไรเงี้ยใช่ไหมเรา เราเพราะฉะนั้น เนี่ยมันก็จะพอดีกับสัดส่วนกับที่เราเหมาะว่า
<laughs> อ่าใช่
ใส่ไปเที่ยวก็ได้หรือว่าอ่ะใส่กับแจ็คเก็ตเนี่ยมันก็เข้าเพราะว่าพอใส่กับแจ็คเก็ตติดไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะ
ครับ อือฮึ
cover ใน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 ส่วนของไม่ให้เห็นไอ้ไม่เห็นไอ้ gap ที่มันโผล่มาบางทีอะไรเงี้ยซึ่งเรารู้สึกว่ามันเป็นลุคที่ที่ใช้ได้อะไรเงี้ย
ครับ เราพูดถึงตัวแจ็คเก็ตเนี่ยผมชอบมากเลยแจ็คเก็ตสีเขียวเนี่ยของ
คาซ่า
ของคาซ่าใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่
เออนี่ก็เป็น ready to wear อยากจะถ้าถ้าเพื่อนๆลองดูก็นี่ผมไม่ได้ตัดอะไรเลยนะแต่ไซส์ก็ออกมาค่อนข้างที่มันจะพอดีมากถือว่าเป็นแจ็คเก็ตหนึ่งตัวที่น่าสนใจเหมือนกันของทางร้าน
Ready to wear เลย ใช่
The Decorum เขานะฮะสนนราคาก็อยู่ที่ตัวละประมาณ สองหมื่นปลายๆครับสองหมื่นหกพันก็ถ้าเทียบกับ
สองหมื่นหก สองหมื่นกลางใช่ครับ
tailoring แล้วผมว่าจริงๆแล้วในการที่เราใส่ ready to wear หรืออะไรเงี้ยมันก็ง่ายดีเราไม่ต้องไปเสียเวลารออะไรด้วยแต่ซึ่งถ้ามัน fit body type เราแล้วผมว่ามันก็ ready to wear ก็เป็นตัวทางเลือกที่ดีเหมือนกันก็อยากให้เพื่อนๆลองดูครับมีหลายแบรนด์ให้เลือกแล้วก็แต่ถ้าจะสั่งตัดก็ตามที่พี่กายพูดไปแล้วก็มีเหมือนกันก็ใช้เวลาอยู่ที่ประมาณสักสองเดือนกว่าไหม
ใช่ ครับ มันสองเดือนสองเดือนน่าจะดีกว่า
สองเดือนก็ลองดูครับเพื่อนๆถ้าสนใจก็ลองแวะเข้ามาดูที่ร้าน The Decorum ครับวันนี้ก็ขอบคุณพี่กายมากครับผม
ได้เลยครับ
ครับผมขอบคุณครับครับ
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับผม
ไหนๆก็พี่กายเขาก็อุตส่าห์แต่งตัวมาให้แล้วใช่ไหมฮะว่าจะเปลี่ยนลุคของผมว่าให้ให้มันออกมาเป็นยังไงตามที่ทุกท่านเห็นก็ผมก็ชอบนะ แต่ว่าเรียนเพื่อนๆก่อนว่าปกติแล้วเนี่ยผมเป็นคนไม่ค่อยได้ใส่กางเกงยีนเท่าไหร่ผมก็เลยไม่ค่อยชินนะทีเนี้ยถ้าเพื่อนๆอยากเห็นว่าถ้าเป็นลุคแบบสไตล์ผมแล้วเนี่ยถ้าเลือกจาก item ในร้านเนี่ยผมจะเลือกชิ้นไหนแล้วผมจะใส่ชิ้นไหนแล้วมันจะออกมาเป็นยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนๆรอรอชมกัน นี่ฮะก็เสร็จลงแล้วสำหรับลุคที่ผมเลือกเอาเองนะ ใช้จาก item จากร้านใน The Decorum อย่างที่เห็นก็เป็นแจ็คเก็ตของ a s o t Chang เป็นสี navy แล้วก็กางเกงก็เป็นของ Echizenya นะฮะก็ออกเป็นสี Dark Gray ก็หรือสีเทาเข้มนะฮะ ปกติแล้วเนี่ยผมจะเป็นคนค่อนข้างที่ชอบใส่สีที่มันค่อนข้างทึบๆหน่อย เพราะว่าเหมาะกับเวลาออกไปตอนกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยเพราะตอนนี้กรุงเทพก็เริ่มคลายล็อกกันหมดแล้วใช่ไหมใช่ไหม <laughs> เราเล่นเราเล่นผมว่ามันมันเป็นอะไรที่มันค่อนข้างที่มัน safe แล้วมันดูสุภาพ แล้วเราเรียกว่าอะไรเราใส่ไปไหนก็ก็ได้เราไม่ต้องคิดอะไรมากมายเราก็หยิบมาเลย อย่างเช่นที่ผมกล่าวไปในหลายๆคลิปแล้วนะฮะว่าประโยชน์ของ Safari Jacket เนี่ยก็คือความ casual ของมันแล้วบวกกับความที่มันเป็น casual ใน easy ก็คือประมาณว่าเราก็สามารถ grab มันไปได้เลยไปที่ไหนก็เลยก็ได้ใส่ตัวนี้ไว้มันก็อุ่นใจ หรือว่ามันไปที่ไหนมันก็ไม่เคอะเขินเท่าไหร่ แล้วก็ไม่ค่อยเด่นด้วย ส่วนตัว Echizenya ก็เป็นกางเกงที่ดีอยู่แล้วนะฮะตามตามที่พี่กายเขาได้กล่าวมา ก็เหลือแค่จริงๆแล้วเหลือแค่เก็บเก็บอีกนิดนิดนิดหน่อยๆก็น่าจะน่าจะไม่มีปัญหา แล้วก็ผ้าที่สำคัญผ้าเขาทำจากวูร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ถ้าเพื่อนๆ คนไหนสนใจก็ลองมาเข้ามาเลือกกันได้ที่ The Decorum นะราคาสนนราคาอยู่ที่ประมาณตัวละ เก้าพันแปดร้อยห้าสิบ ก็ลองมาดูแต่ว่าถ้าไซส์ยังไม่โอเคเนี่ยทางร้านเขาก็มีบริการที่ adjust ให้ได้อยู่แล้วให้มันพอดีตัวตัวตัวเรา ต่อไปเนี่ยผมจะพาขึ้นไปดูข้างบนก็เป็นร้าน The Shoe Room ก็เป็นหนึ่งในไฮไลท์ของร้าน The Decorum เขาเหมือนกัน ซึ่งก็มีหลาย ๆ แบรนด์ที่ผมว่าเพื่อนๆ น่าจะสนใจสำหรับใครหลาย ๆ คนที่ชอบเรื่องรองเท้านะผู้ชาย ตามไปดูกันเลยว่ามีอะไรบ้างครับผม ตอนนี้เรามาอยู่กันที่ร้าน The Shoe Room นะครับผมเท่าที่เพื่อนๆเห็นก็มันจะมีหลากหลายแบรนด์มากๆ เดี๋ยวผมจะบอกก่อนแล้วกันว่าเขามีแบรนด์อะไรบ้างนะ เราเริ่มมาจากที่แบรนด์ Alden Alden เนี่ยก็จะเป็นรองเท้าของทางฝั่งอเมริกานะฮะ ก็จะเป็นรองเท้าหนังที่ค่อนข้างดีมาก ดีเลยล่ะ แล้วผมก็เป็นแฟนตัวยงของเขาเหมือนกัน เท่าที่หลายๆ คนรู้กันเนี่ยว่า Alden เนี่ยส่วนมากเขาจะดังกับรองเท้าหนังประเภทนี้ครับก็หรือเป็นรองเท้าเรียกว่า shell cordovan รองเท้าหนังม้า ซึ่งผมเคยได้พูดถึงไปแล้ว เพราะผมมีมีรองเท้าประเภทนี้เหมือนกัน หนังประเภทเดียวกันนะฮะ แต่ว่าเป็นคนละสี ถ้าหนัง cordovan มันดีกว่ายังไง อธิบายสั้นๆง่ายๆก็คือโอเค ช่วงแรกที่คุณใส่เนี่ยมันจะแข็งหน่อย แต่พอใส่ไปนานๆเนี่ยสักพักหนึ่งเนี่ยมันจะนิ่มมาก นิ่มพอสมควรเลย แล้วก็ผมว่าเป็นรองเท้าที่คุณใช้ไปเนี่ยไม่ว่าจะกี่ปีกี่ปีก็ตามเนี่ยเพราะยังไงมันก็มีเป็นของ item ที่มันเก็บไว้ได้นาน แล้วก็ดีด้วย แต่ราคาก็จะรุนแรงนิดนึงก็ประมาณ สามหมื่น กว่าบาท โอเคครับ มาต่อกันที่แบรนด์รองเท้า Crockett and Jones นะครับรองเท้า Crockett and Jones เนี่ยก็เป็นแบรนด์รองเท้าหนังคุณภาพดีจากประเทศอังกฤษที่สำคัญก็คือทางร้าน The Decorum เนี่ยเขานำรองเท้านี้เข้ามาเนี่ยราคามันค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกันเลย ถือว่าทำได้ดีแล้ว อย่างที่พี่กายเขาพูดไปตอนแรกนะก็เป็นเป็นร้านเดียวที่นำ Crockett and Jones เข้ามา เป็นหนึ่งใน Southeast Asia แล้วกัน แต่ว่าคู่ที่ผมชอบจริงๆเนี่ยให้เพื่อนๆดูก็คือคู่นี้ประเภทนี้หรือเขาเรียกว่า double monk strap ก็คือจะเป็นรองเท้าที่เห็นไหมฮะถ้าดูใกล้ๆ มันจะมีเป็น strap เป็นสองข้างเป็นสองข้างใช่ไหมมีสองอัน ก็ทำให้คนดูเปลี่ยนลุคได้ ก็จะไม่เหมือนออกฟอร์ดก็แบบเป็นรองเท้าที่แบบ สวมแล้วใส่เลยอะไรอย่างเงี้ยไม่มีเชือก ซึ่งรองเท้าประเภทนี้เป็นรองเท้าที่ผมชอบมาก เดี๋ยวมาต่อกันที่แบรนด์นี้คงไม่พูดถึงก็ไม่ได้นะฮะ เพราะว่าเพื่อนๆหลายคนก็รู้อยู่แล้วว่าผมเป็นแฟนเป็นแฟนตัวยงของแบรนด์ Bodelwong and Langer ก็รองเท้านี้ก็เป็นแบรนด์จากประเทศอังกฤษเหมือนกัน แต่ทางร้าน The Decorum เนี่ยถ้าเท่าที่ดูแล้วก็จะเป็นทรงประเภทที่เป็นค่อนข้างทรงที่มันคลาสสิกอะครับ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดของร้าน The Decorum ก็คือเขาจะมีหลายไซส์เนี่ยให้เราเลือก ก็จะเป็นตั้งแต่ หก ยัน เก้า ยัน สิบ อะไรแล้วแต่อะไรประมาณเนี้ยฮะ มาต่อกันที่อีกแบรนด์นึงนะฮะหรือแบรนด์ชื่อว่าฟูกชินก็จะเป็นแบรนด์จากทางประเทศญี่ปุ่นเหมือนเดิมครับร้าน The Decorum ก็จะเป็นร้านเดียวที่เขานำเข้ามาฟูกชินลักษณะเด่นของเขาเนี่ยก็คือถึงแม้จะเป็นแบรนด์ญี่ปุ่นนะฮะแต่ว่าจริงๆแล้วหนังที่เขาใช้เนี่ยอะไรเงี้ยเป็นนำมาจากทางยุโรปหมดเลยถ้าเปรียบเทียบกับราคาแล้วรองเท้าพวกนี้มันก็เหมือนประมาณประเภทพวกว่าเรียกว่าอะไรเป็น entry level ของคนที่จะเล่นรองเท้าแล้วกันนะครับรองเท้าหนัง อย่างถ้าเป็นทรงเนี่ยเป็นออกฟอร์ดก็จะอยู่ที่ประมาณ เก้าพันแปดร้อย บาทอาตีไปหมื่นหนึ่งแต่ถ้าเป็นทรงพวก penny หรือโลเฟอร์ก็จะเป็น เจ็ดพันสามร้อยห้าสิบ ซึ่งเฮ้ยผมถือว่าเป็นราคาที่มันดีมากนะสำหรับคุณภาพที่เราได้มาเนี่ยด้วยการที่ช่างฝีมือเนี่ยเขาใช้หนังจากทางประเภทฝั่งยุโรปเนี่ยผมว่ามันก็เป็นอะไรที่มันก็คุ้มราคาอยู่กับราคาประมาณนี้นะครับก็อยากให้เพื่อนๆได้ลองมาดูว่าสำหรับใครที่อยากได้รองเท้าที่คุณภาพดีแต่ราคาย่อมเยาผมว่าฟูกชินก็เป็นทางเลือกที่ดีเหมือนกันก็เดี๋ยวก็ลองมาดูมาดูกันได้ที่ร้าน The Shoe Room นะครับผม ครับสำหรับวันนี้ก็จบลงแล้วนะครับสำหรับการรีวิวร้าน The Decorum นะฮะจริงๆมันเป็นร้านประจำผมเลยนะก็หมดกับร้านนี้ไปเยอะพอสมควรแล้วเหมือนกันก็สำหรับใครที่สนใจที่จะมาลองเลือกซื้อเสื้อผ้าหรือรองเท้านะครับมาได้ที่ร้าน The Decorum นะฮะร้านอยู่ที่ซอยอารีสัมพันธ์ซอยห้านะครับนำรถออกมาจอดได้เลยมีที่จอดสะดวกสบายมากก็จอดหน้าร้านได้เลยนะฮะสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกร้านหนึ่งแล้วกันเดี๋ยวเจอกันที่อีกร้านหนึ่งฮะ ครับจบไปแล้วนะกับร้าน The Decorum ที่ผมพาเพื่อนๆไปเดี๋ยวต่อไปเนี่ยผมจะพาเพื่อนๆมาดูร้านเปิดใหม่เลยล่าสุดเป็นร้านเสื้อผ้าเหมือนกันอยู่ที่อารีสัมพันธ์ซอยห้า ร้านอยู่ที่อารีสัมพันธ์ซอยห้านะครับอันนี้ก็ร้าน The Decorum ก็จะเหมือนกันเป็นร้านที่แบบค่อนข้างที่จะดูเป็นผู้ใหญ่หน่อยเนาะแต่ร้านเนี้ยก็เหมือนค่อนข้างดูเป็นลูกเล็กลงมาหน่อยก็คือเรียกว่าอะไรเป็นร้านที่เหมือนเป็นน้องชายของร้าน The Decorum แล้วกันชื่อร้านว่า Club Luminaries นะครับข้างในร้านมันเป็นยังไงเดี๋ยวเพื่อนๆตามผมเข้ามาดูเลย
Ever since the day that you went away,
ครับ
you went away. You've been sending flowers, flowers to me, flowers today, flowers today. Instead of sending flowers, come back to me and hold me in your arms again.
ครับผมมาอยู่ที่ร้าน Club Luminaries นะฮะสำหรับร้านนี้ก็จะเป็นร้านเหมือนประมาณน้องชายคนเล็กของร้าน The Decorum แล้วกัน ถ้าไปพูดให้เห็นภาพง่ายๆเนาะ The Decorum ก็จะเป็นร้านสไตล์แนวผู้ใหญ่หน่อย ร้านนี้ก็จะเป็นร้านสไตล์แบบใส่ง่ายๆ casual casual หน่อยสำหรับแบรนด์ที่ร้าน Club Luminaries มีที่ผมมองว่ามันน่าสนใจนะฮะ ก็จะเป็นตัวแจ็คเก็ตที่ผมเพิ่งซื้อมาเหมือนกันของแบรนด์ Universal Overall นะครับจะเป็นแบรนด์ที่มันค่อนข้างได้ใส่ได้ง่ายนะฮะคุณก็แค่คุณมีสักเสื้อยืดสักตัวหนึ่งใส่แจ็คเก็ตทับไว้ผมว่ามันก็ก็สามารถไปไหนก็ได้แล้วอันนี้เดี๋ยวผมใส่ให้ดูแล้วกัน ก็สไตล์ก็จะออกมาเป็นประเภทประมาณอย่างนี้ แต่ตัวนี้อาจจะเล็กไปนิดนึง เพราะว่าผมจะใส่ไซส์ที่มันใหญ่กว่านี้หน่อย เท่าที่เพื่อนๆเห็นมันก็จะเป็นแนวสไตล์แบบ workwear เนาะใส่ง่ายๆ ไม่ต้องคิดอะไรมากมาย ก็หยิบออกมาตัวหนึ่งแล้วออกจากบ้านได้เลย ผมว่าถ้าเทียบกับราคานะฮะมันก็ประมาณอยู่แค่ สามพัน กว่าบาทเอง ผมว่ามันคุ้มมากๆเลย ถ้าใครมองหาแจ็คเก็ตดีๆคุณภาพดีๆ สักตัวหนึ่งก็เดี๋ยวมาต่อกันที่ด้วยความที่ต้องบอกก่อนด้วยความที่ร้านนี้ยังยังมีของที่เขายังลงไม่เสร็จก็คือว่าในอนาคตเนี่ยทางแบรนด์เนี่ยเขาจะมีแบรนด์ที่ชื่อ Body เพิ่มขึ้นมาอีกแบรนด์หนึ่งแล้วก็จะมีแบรนด์ที่ชื่อว่า United Arrow สองแบรนด์นี้เป็น สองแบรนด์ดังเหมือนกัน ซึ่งในอนาคตจะมีมีมาอีกแน่นอน แล้วเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆกลับมาลองกันดูกันอีกรอบหนึ่งแล้วกัน แล้วก็นอกเหนือจากนั้นก็จะเป็นพวกตาเป็นเสื้อยืดโอเคของ Rough Cut ก็จะเป็นประมาณนี้ อืมแต่ดูจากผ้าแล้วผ้าก็ค่อนข้างหนาดีนะ ผมชอบผ้าหนาๆนะโดยส่วนตัวเพราะว่าผ้าหนาๆเนี่ยเวลาใส่เนี่ย fitting มันค่อนข้างดี แล้วมันแบบตัวผ้าเนี่ยมันจะไม่ค่อยย้วย ผมว่าก็เป็นหนึ่งตัวเลือกที่ดี ถ้าใครมองหาเสื้อยืดคุณภาพดีๆตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็มาถึงตัวนี้ก็ต้องพูดถึงหน่อยนิดนึงของ Rolling Blazer ก็เป็นของฝั่งอเมริกาเหมือนกัน แล้วก็ลายของเขาเนี่ยจะเป็นค่อนข้างที่เป็นลายขวางใช่ไหมฮะ เป็น long sleeve polo สไตล์ของเขาก็จะเป็นแนวแบบ preppy อเมริกัน ก็ถ้าใครเคยดูหนังอเมริกันเนี่ยพวกแบบเด็กนักเรียนนอกอะไรอย่างเงี้ยเขาจะใส่เสื้อผ้าประมาณอย่างนี้กัน ผมว่ามันก็เป็นตัวเลือกที่ดีแต่ผ้าค่อนข้างหนานิดนึงสำหรับประเทศไทย แต่ว่าก็ลองดูก็ได้ครับสำหรับใครที่ชอบแบรนด์สไตล์อย่างนี้แบบแนว preppy นะครับก็มาต่อกันที่ไอเทมชิ้นสุดท้ายฮะของทางร้าน Club Luminaries ที่ผมมองว่าน่าสนใจก็คือรองเท้าก็เป็น sandal เหรอมั้งของ s l u v i e นะฮะ ก็เป็นของฝรั่งเศส ซึ่งดีไซน์เนี่ยเขาทำออกมาได้ค่อนข้างแปลกดี ผมว่าก็เป็น รองเท้าแตะที่คนไทยหลายๆคนอาจจะไม่เคยเห็นรองเท้าสไตล์เนี่ยเนาะถ้าใครบางคนมันมองว่ามันใส่ยากใช่ไหมแต่ว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้ดูไม่ได้ยากขนาดนั้นนะผมว่าทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงเนี่ยก็สามารถใส่ได้ดีเลยก็ลองไป mix and match กันเอาเองได้ราคาก็อยู่ที่ประมาณเนี่ยฮะหนึ่งหมื่นห้าร้อยบาทต่อมาก็เป็นรองเท้าจาก Drake Drake ที่พูดไปแล้วที่ร้าน The Decorum นะเป็นแบรนด์เสื้อผ้าจากทางฝั่งอังกฤษใช่ไหมฮะตอนนี้เขามีรองเท้ามาก็เป็น suede เหมือนกันนั่นจะเป็น Desert Boot ถ้าใครหลายๆคนชอบรองเท้าสไตล์นี้ Desert Boot ถ้าใครเบื่อรองเท้าพวกสไตล์พวก Clarks อะไรอย่างเงี้ยก็ลองดู Drake ก็ได้นะครับแต่ว่าราคาค่อนข้างรุนแรงนิดนึงก็ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทก็แล้วแต่สไตล์เพื่อนๆแต่ก็เขาก็มีคงมีหลายๆไซส์ให้ให้ให้เพื่อนๆได้ลองดูกันนะครับสำหรับวันนี้ต้องจบลงไปก่อนแล้วสำหรับรายการ TuckBhahol นะฮะที่ Club Luminaries ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง TuckBhahol ด้วยนะครับว่าเดี๋ยวร้านต่อไปที่ผมจะพาไปคือร้านอะไรวันนี้ต้องลาไปก่อนขอบคุณครับผม ครับ